ฮัลโหล เสียงเข้าแล้วเนี่ย เช็ค เช็คแป๊บนึง เข้ายังวะ โอ้ยไอ้เหี้ย เข้าไหมวะ เสียงเข้าแล้วแต่เสียงเกมโคตรดังเลยแป๊บนึง ประมาณไหนวะ เข้าไหมวะ เสียงเข้าแล้วแต่เสียงเกม ประมาณไหนวะ สัก ห้าลบลบห้าลบห้าลบห้า น่าจะได้แล้ว วันนี้ วันนี้เราจะมาเล่น Sleeping Dog อะเราจับปืนกันมาเยอะแล้ววันนี้เรามาซัดหมัดกันดีกว่า วันนี้ หลังจากที่ไม่ได้ stream มา กี่วันวะ เกือบอาทิตย์อะแปดวัน เออ แชร์ลิงก์แป๊บนึงนะ แล้วเกมมันชอบรันไปอย่างงี้ตลอดเลย เดี๋ยวปิดหน้าอันนี้ก่อน เดี๋ยวรำคาญ เออ เดี๋ยวมองจอมืดๆไปก่อน แชร์ลง story แป๊บนึง คือไม่ใช่อะไรตอน ตอนนี้แม่งรำ รำคาญเสียง เสียงเกมมาก คือแบบพอไม่กดอะไรแล้วมันก็จะ มันก็จะรันอย่างนี้ไปเรื่อยๆอะ ไม่รู้เป็นอะไรอะ โอเค ได้อยู่ มาแล้ว ยังไงวะ อ๋อ โอเค เปิดนี่มา เอ่อ เปิด เปิดครบเลยใช่ไหมวะ ครบแล้ว สวัสดีช่องแชททั้งหมด หนึ่งคนนะครับผม <laughs> ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้ stream หลาย แปดวันอะ คืองี้ คืองี้ อืม ดื่มน้ำ คือ แปดวันไม่ได้ stream อ่ะ คือขี้เกียจด้วยหนึ่ง สอง คือไปต่างจังหวัดติดธุระด้วย บางช่วงไม่ได้ไง ก็เลยแบบไม่ได้ stream ต่อ แล้วคือตอนที่ไม่ได้ stream ผมไม่ได้แตะ Battlefield อีกเลย ตั้งจนจนตอนเนี้ย ไม่ได้แตะ Battlefield เออ ก็ไม่ได้ไม่ได้เล่น Battlefield ต่อเลย แต่ว่าแต่แต่ว่า พี พีออเดอร์ภาคหกมาแล้วนะ พี พีออเดอร์ภาคหกแล้ว เออไลฟ์ไหนนี่แหละที่ผมบอกว่า เฮ้ยเสียงมันดังไปเปล่าวะ แล้วเสียง เดี๋ยวนะ ลืมปิดเสียง YouTube เลยว่าอยู่เสียงกูมันสะท้อนจากไหนวะเนี่ย โอ้ย แต่เสียงไม่น่าเข้าอะไร คือไม่ได้แตะ แต่ว่าซื้อมาละ ก็กะว่าจะ stream แต่แบบมันน่าเบื่อ แบบเล่นแต่เกมเดิมมันน่าเบื่อ ผม stream ผมไม่ไม่ไม่ค่อยอยากเล่นเกมไหนแบบซ้ำๆซากๆอะ เปลี่ยนเปลี่ยนไปดีกว่า จริงๆ แต่อันเนี้ยดึกมากแล้วพูดเสียงดังมากไม่ได้ แต่ว่าอันเนี้ยจะมาเป็นเกมเนื้อเรื่องไง <laughs> กูจะมีอารมณ์พากย์ไหมเนี่ย ถามก่อน จะมีอารมณ์พากย์ไหม ก่อนหน้านี้มีแต่ตอนนี้ไม่รู้มีป่ะ โอเค คือเกมเนี้ยบอกก่อน ส่วนตัว ส่วนตัวผมเล่นจบหลายรอบมาก น่าจะสี่ห้ารอบได้เป็นเกมเนื้อเรื่องที่ผมประทับใจอีกเกมอีกเกมหนึ่งเลย แล้วก็เป็นเกมเดียวที่ผมเล่นจบหลายรอบมาก แต่ผมจะไม่สปอย ผมผมผมจะไม่สปอย จริง คือมาเล่นแต่ละที กลับมาเล่นแต่ละทีมันก็สนุกอะจริงๆ เกมสิบกว่าปีแล้วเว้ยรอภาคสองก็ไม่มาก็ดูทรงก็ไม่มีด้วยแหละ อืม พูดอะไรวะ โอ้ยเลย คือก็พูดดังไม่ค่อยได้เนาะ เพราะว่าช่วงนี้ตา ตากับยายก็มาหาหมอ มาหาหมอที่ขอนแก่นแล้ว แล้วยายก็ต้องมานอนห้องติดกับผม เป็นห้องน้องไง ก่อนหน้านี้ที่ไลฟ์มันยายไม่ได้ขึ้นมานอนไง นี่ยายขึ้นมานอนก็ต้องแบบเสียงอาจจะดังมากไม่ได้ เว้น เว้นแต่ว่าไป live stream ตอนหกโมงหนึ่งทุ่มอะไรเงี้ยได้อยู่ แต่คือผมเป็นคนที่ผมไม่ค่อยชอบ ถ้าให้ไลฟ์อะอยากไลฟ์ดึกๆเว้ย ไม่ค่อยชอบแบบตอนหัวค่ำอะไรเงี้ย ชอบแบบความรู้สึกแบบเงียบๆอะ อ่ะเงียบๆแต่กูเสียงดังเนี่ยกูก็ไปกวนประสาทคนอื่น ไม่ได้นอนโดนด่า เออ ก็ มันอาจจะไม่นานวันนี้ตอนแรกว่าอยากอยากเล่นนานอยู่แต่น่าจะดูทรงแล้วน่าจะไม่นานว่ะ คือไม่ใช่ไม่นานอย่างเดียวนะ ต้องตอนเนี้ย อ้าวยังไงเนี่ยทำไมมันกดไม่ได้ในเรื่องหลัก เริ่มเกม เออ โอ้ย เดี๋ยว stop stop หยุดก่อน เรามาคุยกันก่อนดีกว่า เรามาเรามาปรับจูนอารมณ์กันก่อนดีกว่า ตอนตอนนี้ยังไม่ค่อย จะห้าทุ่มแล้ว อืม เอาจริงๆอ่ะ มันเป็นเกมที่ผมแบบอยากให้มี มอดภาคไทยมากเลยนะ คืออาจด้วยความที่ว่า พอผมเล่นเกมอะ แล้วผม ชอบเกมที่มันมีพื้นหลังที่มันมีความเป็นเอเชีย ซึ่ง Sleeping Dog อะ มันตอบโจทย์มาก อันเนี้ย ผมจะพูดในฐานะ ที่แบบเออ ผมชอบ กูจะพูดอะไรวะเนี่ย กูเริ่ม กูเริ่มไปแล้ว เริ่ม เริ่มดึก เริ่มพูดไม่รู้เรื่องเนี่ย เฮ้ย คืออย่างงี้ คือเกมเนี้ย พื้น อุ้ย พื้น พื้นหลังเกมอะ บรรยา บรรยากาศภายในเกมอะ มันดีมากเลยเว้ย คือ มันคือในตัวเมืองฮ่องกงใช่ไหม คือด้วยความที่ว่าเราเป็นคนเอเชีย แล้วถ้าใครที่แบบมีเชื้อสายจีนอะ แล้วพอมาเล่นเกมเนี้ย คือมันไม่เชิงว่าอินนะเว้ย แต่มันจะคุ้นชินกับ มันจะคุ้นชินกับสภาพแวดล้อมหลายๆอย่างในเกมนี้ คือด้วยความเป็นเอเชีย มากๆ ซึ่งทีมทำแม่ง Square Enix อะ เออ แม่งทีมทำไม่ใช่ทีมเอเชียด้วย เท่าใช่ไหม Square Enix ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบบริษัทเกมของทางเอเชียใช่ไหม ถ้าข้อมูลผิด so sorry นะ อุตส่าห์ว่าวันนี้อุตส่าห์จะมาเบียวเต็มขั้นเนี่ย พอจะไลฟ์เนี่ยกูไม่มีอารมณ์จะพากเลย เอา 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 เอาช่วงต้นให้มันพอได้ไหม แล้วค่อย แม้วันนี้ซ้อมๆคอไปก่อน จับจุดได้แล้วค่อยว่ากัน เฮ้ย คือ ไม่ใช่อะไรที่ผมบอกว่าแบบไม่ค่อยมีอารมณ์ ไม่ใช่ไม่ มันไม่ใช่ไม่มีแบบนั้นเว้ย คือแต่พอมันดึกอะ แล้วบวกกับว่าด้านบนอะมันมีคนมานอน มีแบบว่าเออยายมานอนด้วยอะไรเงี้ย มันก็เกรงใจไง มันก็ มันก็แบบพูดดังไม่ได้ แล้วห้องมันติดกัน มันไม่ใช่ห้องเก็บเสียง คือบ้านผมคนอยู่เยอะไง นั่นแหละ ไม่เป็นไรได้อยู่ ก็ค่อยๆเล่นไป <laughs> เบียวเต็มขั้น ขั้นเต็มเบียว แต่ว่าไลฟ์ที่แล้วอะเพื่อนมาดูเยอะนะ แบบข้อความส่งมาเรื่อยๆเลย สนุกดิ นัดๆกันมาดูอะ แอบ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 มาดูกันก็ได้นะ เออ แอบแอบมาดู Caix ก็ได้ เพราะว่าไลฟ์นานแล้วผ่านไปสิบสองนาทีเองเหรอวะ ไอ้ไลฟ์ไหนอะของ Battlefield อะผมคุยเป็นครึ่งชั่วโมงเลยกว่าจะเล่นอะคุยเรื่องอะไรไม่รู้คุยยาวมากเลย อืม คุยยาวมาก พรุ่งนี้ก็ทำงาน เกี่ยวอะไรกับเกมก็ไม่รู้ แต่เกมดีเกมดี โอ้ย จะพากเสียงโดยกูเอง <laughs> ไอ้เหี้ย อะไรวะ <laughs> ไหนลอง คือถ้าใครอะ ถ้าใครไปดูไลฟ์ผมอะช่วงที่แบบมันจะผมจะเขียนชื่อไลฟ์ว่า test หนึ่งกับ test สองจำไม่ได้ว่าน่าจะ test สองอะจะมีตอนที่ผมเล่น Genshin อะหลังจากผมเล่น Delta Force เสร็จอะเล่น Genshin อะอันนั้นอะบางบางฉากผมก็แบบผมก็ลองพากย์เล่นๆนะผมไม่ได้พากย์เก่งพากย์อะไรหรอกกูก็พากย์ตามไปภาษากูนั่นแหละเอาเล่นเล่นมาเล่นเล่นแบบเหี้ยอายว่ะขนาดไม่มีคนดูเนี่ยไม่ใช่อายหรอก Square Enix and United Front Game ภูมิใจเสนอ โอ้เดี๋ยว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 เฮียฟอนต์โคตรเล็กเลยแป๊บนึง <laughs> มองไม่เห็น เดี๋ยวนะ มอดมันต้องกด มันต้องกด F ไหนวะ เดี๋ยว ขอโทษที ผมออกไปดูก่อน ว่ามันปรับขนาดฟอนต์ไง คือไอ้มอดเนี่ยมันปรับขนาดฟอนต์ได้เว้ย โอ้โห เมื่อกี้กูกูกูสาจะพากแม่งตัวเล็กนิดเดียวเอง ดูแป๊บนึง Sleeping Dog ผมต้องไปดูใน ผมต้องมามันผมหาในเน็ตแป๊บนึง เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ ไม่มีอะไร <laughs> ตกใจหมด Sleeping Dog กูว่าลำอยู่แล้ว กูไม่เล่นแม่งสักที ลำลำ กด เอฟ สิบ ไหนดูดิ
收到
โอ้โห เอฟ สิบ เข้าเกมแล้วกด เอฟ สิบ แล้วเลื่อนลงมาหาหัวข้อ ยู ไอ คือยังไงวะ เออช่างมันเถอะเล่นไปก่อน แจ้งเหตุเป้าหมายมีอาวุธ เดี๋ยวผมต้องเบาเสียงในเกมด้วยว่าเสียงดังไป
咩啊？
อะไรนะ
攞多次。
พูดอีกรอบสิ โอ้มันมีมีดเล่มเบ้อเริ่มเลย
明白。
เข้าใจแล้ว ระวังด้วยเป้าหมายหลักกำลังมาทางทิศใต้
嗯，清楚。
รับทราบโอเค ทุกคนเตรียมพร้อม
OK，各單位準備，同我睇
เฮียภาพไม่ตรงปากตัวละคร
實佢。
จับตาดูมันไว้
你捉個威聲先好啊！
มันจะดีมากเลยถ้าเราได้ไอตัวไว้เชนนี่สักที
He's early.
I'm not fucking blind.
Relax, old boy.
เป็น cinematic แล้ว
We're on the same side, remember?
ซับไม่ขึ้น
條友都幾串喎。
ไอ้นี่เสน่ห์แรงจริงๆ
喂，
เฮ้ย ได้ของมาหรือเปล่า
有冇貨啊？
Yeah, you got the money?
มีเงินไหม เอาเงินมาหรือเปล่า เฮ้ย เรามีปัญหาแล้ว
咩啊？
อะไรนะ มีรปภเข้ามาด้านหลัง กูพลาดไม่ได้เลย เสียงตีกันหมด ไม่ได้ยินเสียงตัวเองเลย <laughs> ไม่ได้ยินเสียงตัวเองเลย แป๊บ
搵人截住佢啦！
ลากตัวเข้าไปได้ไหม เราอยู่ไกลเกินไป
細路唔好亂嚟啊！
เออ อย่าทำอย่างนั้นเชียวนะ
Look, I can get you three, four keys a week if you want.
嗯，
เออเดี๋ยวก็รู้
睇下點？
What? My shit's not good enough for you?
โอ้แม่งสูด
喂，究竟發生咩事啊？
เฮ้ยพวกลือทำอะไรนะ
咩啊？邊撚個啊你？
อะไรนะ มึงเป็นใครวะ ไอ้สัส
停手，咪喐！
หยุด อย่าขยับ
Come, come, my friend. Just
Are you crazy?
คือตอนนี้แม่ง เสียงกูตัวละครเดียว แม่งมีประมาณสามโทน <laughs> โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
Maybe we can sort something out, huh?
เอ้ยดูไปก่อนแล้วกัน
你兇我啊！你知唔知我係邊個啊？
แกคิดว่าจะหลอกฉันเหรอ แกรู้ว่าโอ้โห หูขาด
所有伙計唔好俾佢走甩啊！截住佢！
โอ้โหแม่งสับ
好傷害我啊
แม่งสับเป็นหมูเลย
！Fucking hell! Don't do it, man! Don't do it!
นี่ตำรวจฮ่องกง อย่าทำมันโง่นะเว้ย
Let's go! Let's go!
เบาเสียงแป๊บนึง เสียงแม่งโคตรดังเลย เสียงเอฟเฟกต์ เสียงเพลง บทสนทนา คือยังไงอะ ผม ทำไมเสียงมันดังวะ อ๋อ มันคือเอฟเฟกต์งี้ เสียงเพลง สี่ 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 เสียงเกมมันดังมากเลย ไป
Come on!
นี่คือ
Oh, what, what's the nets?
นี่คือภาพของเกมปี
You see anyone?
สิบปีที่แล้ว
I think they're after Wu! Crazy fuck!
สวยไหม
Oh shit! Run! Run!
Stay with me!
ในชีวิตจริงกูขาพลิกไปแล้วเอาจริง
Come on, hurry up!
ๆเดี๋ยวโทษที ผมดูก่อนว่ารู้สึกว่าเสียงอันนี้มันหาย เสียงเพลงเอาออกดีกว่า ไม่ได้ยิน หนึ่งก็ได้วะ ไปวิ่งต่อครับผม แล้วแล้วเพื่อนเราแม่งวิ่งโคตรเร็วเอาไอ้เพื่อนแม่งหอบไปแล้ว <laughs> กูเพิ่งพูดชมเมื่อกี้ ก็ชื่อ นี่ครับดูบรรยากาศครับความเป็นเอเชีย นี่แหละเหตุผลว่าทำไมถึงผมถึงชอบเกมนี้คุณตำรวจครับหลบไปครับ ผมแค่เป็นคนขายลอตเตอรี่ครับ ผมไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อยจะมาจับผมทำไม โดดอึ๊ส เฮ้ย เรียบร้อยเล้าไก่แตก <laughs> ไป อ่าเพื่อนเราเกมเรียบร้อย เฮ้ยหรือยกมือขึ้นนะไม่ยกครับไปต่อแล้ว <laughs> โดดฟุบเว้อนี่มีสโล ดูแม่งโคตรชิลเลยแม่งวิ่งกัน <laughs> เรียบร้อยโดนจับ อยู่ตรงนั้นแกโดนล้อมหมดแล้ว
我哋而家要拘捕你。 Come on, we can work something out, right? 唔使諗啦，入到監倉裏面慢慢反省啦。
อย่ามากวงติง แกมีสิทธิ์จะไม่พูดเว้นแต่แกเต็มใจจะพูด
所講嘅嘢可能會用紙同筆記低。
แต่สิ่งที่แกถูกจะไปเขียนในรายงานพิสูจน์หลักฐานหวยเชนโดนจับตั้งแต่ต้นเกม นำแสดงโดย วิวยุนลี
Hey man, I told you next week. 下個禮拜
คุณเสียงนี้ไหมครับ
Wait,
เอดิสันเชน
Wei Shen? It's Jackie from Old Prosperity, man.
ให้เสียง พากย์โดย
Oh shit. Jackie Ma.
กูเอง ทอม วิสกินสัน
It is you. I can't fucking believe it. What are you doing here?
เอมมา สโตน
When did you get back? Well,
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอมมาสโตน เอมมาสโตน แป๊บหนึ่งนะ คือไม่ใช่อะไรเว้ย คือที่ผมเคยบอกว่าผมเล่นเป็นเล่นจบห้ารอบอะ ผมไม่ได้ดู cutscene หมดขนาดนั้นเว้ยจริงๆ เอมมาสโตน เอมมาสโตน ให้เสียงพากย์ Sleeping Dog ด้วยเหรอวะ เอาจริงๆนะเว้ย ผมเพิ่งรู้ อันนี้อึ้งจริง เห็นชื่อเอมมาสโตนเมื่อกี้อึ้งจริง เฮ้ยให้พากย์พากย์เสียงมันใครอะเอมมาสโตนอะ เชี่ย
Man, you look like shit.
เฮ้ยมันเหมือนขี้เลยว่ะ
Hey, fuck you. You know, fifteen years will do that.
เจมส์ฮวง
You know, we're not kids anymore.
Whatever, man. Ask anyone. Jackie Ma
ลูซี่หลุยหลุยใช่ ไหม
still looks good.
Jackie Ma is still the same old. But good to see you.
แจ็คกี้ มานะครับเพื่อน
The fuck, they finally deport your ass from the United States?
เราชื่อชื่อแจ็คกี้นะครับ
Well, it was mutual.
มันไปทำอะไรที่ยูไนเต็ดสเตทอ่ะ
Time I came home anyway.
กูจะไปทำอะไรก็หลงกูไม่ได้หัวมึง
Yeah,
อ่ะ
lock up. Home sweet home. So what they get you on?
Nothing that'll stick.
Ha! Well, don't let them pin any extra shit on you. Fuckers will try, let me tell you. Once they hear you're from Old Prosperity, happens all the time.
Hey, so you still in touch with any of the guys from there?
A few, you know.